สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณ krutik อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายนะคะ และควรใช้ยังไงให้ประหยัดนะคะ เอ๊ะแล้วอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายมีอะไรบ้างเนาะใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ใครตอบได้เอ่ย เอ๊ะมีอะไรบ้างเนาะใครจะตอบคุณครูได้ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ ก็มีสบู่นะคะ แล้วก็อะไรคะ สบู่เหลว มีอะไรอีกเนาะแปรงสีฟัน อะไรอีกคะ ยาสีฟัน เอ๊ะอะไรอีกคะ ยาสระผมนั่นเองนะคะอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายของเราจะมีอะไรคะ สบู่ สบู่เหลว แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาสระผม ต่อไปเราก็จะไปดูกันค่ะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดนะคะ เราใช้ทำความสะอาดยังไงได้บ้างนะคะ อย่างแรกก็คืออะไรคะเนี่ย สบู่ค่ะ สบู่ไว้ทำอะไรคะ ไว้ล้างมือ ล้างมือแล้วทำอะไรได้อีกคะ เอาไว้ล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จทำอะไรต่อคะ อาบน้ำนะคะ สบู่เราก็เอาไว้ล้างมือ ล้างหน้า อาบน้ำเพื่อให้ร่างกายเราสะอาดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สบู่เหลว สบู่เหลวก็ใช้อะไรได้บ้างคะเอาใช้ล้างมือได้นะคะ ใช้ล้างมือเพื่อให้มือเป็นยังไงคะ สะอาดปราศจากเชื้อโรคใช่ไหมคะ ต่อไปสบู่เหลวทำอะไรได้อีกคะ เอ๊ะเด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย เมื่อร่างกายเราสกปรกนะคะ เราไว้ใช้อาบน้ำได้ด้วยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานะคะสะอาด ต่อไปค่ะ อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งคืออะไรคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนั่นเองค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้แปรงฟัน เราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง หรือว่าหลังรับประทานอาหารนะคะ เพื่อให้ฟันของเราสะอาดนะคะ ฟันไม่ผุ ต่อไปยาสระผม ยาสระผมไว้ทำอะไรคะไว้สระทำความสะอาดผมเพื่อให้ผมเป็นยังไงคะ ผมสะอาดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ เราควรทำความสะอาดอย่างไรจึงจะประหยัดนะคะ มาดูที่ภาพแรกเลยค่ะ การใช้อะไรคะ การใช้ยาสีฟันในการแปรงฟันนั่นเองค่ะ ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะที่ใช้อย่างประหยัด ใครตอบคุณครูได้บ้างคะช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ เอ๊ะใช่แล้วค่ะ ภาพที่ 1 นั่นเองค่ะ เป็นการใช้ยาสีฟันอย่างประหยัดนะคะ ต่อไปค่ะ การอาบน้ำ การใช้ปริมาณอะไรคะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นการใช้ยาสระผมนั่นเองค่ะ เราควรใช้เหมือนข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ จะเป็นการประหยัด เอ๊ะใครตอบคุณครูได้เนาะใช่แล้วค่ะ เหมือนภาพที่ 2 นะคะ เราควรใช้ยาสระผมนิดเดียวนะคะ ไม่บีบเยอะนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้ยาสระผมนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดทั้งน้ำแล้วก็ประหยัดทั้งยาสระผมนั่นเองนะคะภาพต่อไปค่ะ อันนี้คือทำอะไรคะ อาบน้ำใช่ไหมคะ อาบน้ำเราควรใช้สบู่ปริมาณในข้อ 1 หรือข้อ 2 คะ ตามภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตามภาพที่ 1 นะคะ เราควรกดครีมอาบน้ำให้ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำและก็ประหยัดครีมอาบน้ำด้วย เด็กๆห้ามกดเล่นนะคะ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการใช้ยาสีฟันมาให้เด็กๆดูนะคะเราใช้ยาสีฟันอย่างไรให้ประหยัดนะคะ มาดูรูปแรกเลยค่ะ รูปแรกนะคะ เด็กอายุ 0-3 ปีนะคะ ให้แตะยาสีฟันแค่เปียกแปรงสีฟันก็พอนะคะ อายุ 3-6 ปี ให้บีบเท่าเมล็ดถั่วนะคะสำหรับเด็กที่อายุ 6 ปีขึ้นไปก็ให้บีบยาสีฟันตามความยาวของแปรงนะคะ แต่ว่าไม่ให้บีบเยอะจนล้นเลยนะคะ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เกร็ดความรู้ของคุณครูวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องอะไรคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ควรใช้อย่างไรให้ประหยัดใช่ไหมคะ เด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะคะทำได้หรือเปล่าเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะ คนไหนที่ทำได้นะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ ทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ ให้ทำแบบฝึกหัดที่หนังสือตัวเด็กนะคะ หน้า 23 นะคะคำสั่งก็คือ ให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม ของภาพการประหยัดสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายและลากเส้นโยงภาพไปหาภาพการทำความสะอาดร่างกายให้สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วนะคะ ให้กาเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพที่ใช้ของใช้อย่างประหยัดนะคะในรูปภาพนะคะ เป็นภาพของการอาบน้ำ การแปรงฟัน การสระผมนะคะ ใช้อุปกรณ์อาบน้ำแบบไหนที่มันประหยัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ